โอ้ย แวบไปแวบมา เหนื่อยครับ ยุคนี้สมัยนี้ ต้องทำงานหลายอย่าง เพื่อหารายได้มาให้มันพอ ที่จะใช้จ่ายในครอบครัว ไหนใครชนะบ้างครับ ใครชนะได้ไทยชนะก็ดีใจด้วยนะครับ แต่สำหรับผม ไม่ผ่านครับ เพราะอะไร ก็มานั่งนึกดูนะครับทำไมถึงถึงไม่ผ่านทำไมถึงไม่ได้ ก็รู้แล้วครับสาเหตุที่แท้จริงก็คือนี่ครับ เพราะว่าผมรวยเกินไปครับ สำหรับของดีของพิเศษ ที่จะ ให้โชคให้ลาภที่จะนำมาเสนอ ตอนนี้ก็หายากหาเย็นเหลือเกินนะครับไม่รู้จะเอาอะไรมา ไปหาสรรหามา ของดีๆจะมานำเสนอ ก็หายากครับเหนื่อย งั้นเดี๋ยวเสกเอาเลยแล้วกันนะครับ เอา โอ้นี่บักแตงโม โอ้นี่บักสมโอ โอ้นี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม ปาด นี่เลยครับ ใครรู้มั่งครับว่าสิ่งนี้คืออะไร ดูกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับ เป็นของหายากอีกชนิดหนึ่งนะครับ และสรรพคุณ ที่ คนโบราณโบราณคนรุ่นเก่าแก่ ได้เล่ามาก็มีมากมายครับ มีทั้งโชคลาภเงินทองมีทั้งแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน ดีๆทั้งทั้งนั้นเลยครับเนี่ยถ้ามีไว้ครอบครองบูชานะครับ ชื่อของเขาก็คือ โป่งขามครับ บางพื้นที่บางท่านก็เรียกว่า เขี้ยวหนุมานนะครับนี่ครับลักษณะคล้าย คล้ายเป็นเขี้ยวนะครับ เป็นผลึก เป็นแหลมๆนะครับ ใสสวยงามแวววาวมากครับ บางตำนานก็ว่า เป็น ถ้า หมักบ่มตามธรรมชาติไปอีกทับถมไปเรื่อยๆประมาณพันปีหมื่นปีไปก็จะกลายเป็น เพชรนะครับ ผมก็จะ รอไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับมันนานเกินไปครับ มีความแข็งแรงมากเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็น แก้วธรรมดานะครับ มีความใสแล้วก็แข็งแรง ทนทานมากครับ จะทุบจะหักให้แตกให้ บินเนี่ยยากครับ สรรพคุณก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ คือเขี้ยวหนุมาน หรือหินโป่งขามนะครับ ดูกันให้ชัดๆนะครับ นี่ครับ ดูความสวยงามครับ ลักษณะเป็นเหลี่ยมเป็นผลึกมา แบบนี้ จะเกิดมาตามธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ไปเจรไนไม่ได้ไป อะไรมานะครับ ยังไม่ได้ ตกแต่งอะไรมาเลยนะครับเนี่ย เป็นหินที่หายากนะครับปัจจุบัน หาแทบไม่มีแล้วนะครับ ใครได้ไว้ครอบครองบูชาก็จะนำพาซึ่ง โชคลาภนะครับ แก้กันคุณไสยต่างๆนานานะครับ กันผีกันอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเข้าป่า คุ้มกันภัยเดินทางปลอดภัย โชคลาภเงินทองครับ นี่ครับ ผมจะพกติดตัวไว้ตลอดเลยครับ ยุคนี้สมัยนี้ต้อง เดินทาง ทำงานการใช้ชีวิตประจำวัน เราต้องปลอดภัยครับ นี่นะครับ ครับวันนี้ก็ได้นำเสนอ เครื่องรางของขลัง ที่มีอิทธิฤทธิ์ ที่มีความเกื้อหนุน คนเรานะครับ หายากนะครับทุกวันนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมา คนเก่าก็กดไลค์ให้นะครับ คนใหม่ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณมากครับ